สวัสดีค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการดูแลร่างกายนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวค่ะ ก็พอเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศมันก็จะมืดครึ้มค่ะ แล้วก็หนาวหนาวเย็นๆนะคะ สว่างช้าประมาณ เจ็ดโมง แปดโมงก็ยังมืดครึ้มอยู่ สลัวสลัวอยู่นะคะ แล้วก็มืดเร็วก็คือ สี่ห้าโมงก็มืดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะบางทีตอนที่เราออกจากบ้านเจ็ดโมงมันก็ยังมืดใช่ไหมคะ เรากลับมาบ้านเนี้ยมันก็มืดอีก แล้วก็ในตอนกลางวันเราทำงานอะไรเงี้ย เราก็นั่งอยู่ในตึกหรือว่าเราเรียนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็นั่งอยู่ในตึกแล้วก็เปิดไฟอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอย่างนี้อยู่ไปนานๆอะไรเงี้ย จะทำให้รู้สึกแบบว่าสักพักหนึ่งพอเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงได้สักพักเนี่ยค่ะ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า เออตอนเช้าก็จะแบบขี้เกียจตื่น ร่างกายมันแบบเป็นสนิมอะไรเงี้ยค่ะ จะขยับเขยื้อนอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบ โอ๊ย แบบลำบากอะไรเงี้ย <laughs> ในความรู้สึกของเรานะ แล้วก็ทำให้เราไม่กระปรี้กระเป๋า แล้วก็เหนื่อยง่าย แล้วก็รู้สึกแย่ๆบางวันก็รู้สึกเศร้าๆซึมๆยังไงบอกไม่ถูก เพลียๆหงอยๆ บางทีถ้างานเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะตรึงตึงเครียดได้ง่าย แล้วก็บางคนอะไรเงี้ยเขาจะมีอาการหนึ่งที่ชื่อว่าใจหดหู่เงี้ยมันจะเศร้าๆหงอยๆแบบเศร้าแบบไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ย แล้วก็ในช่วงนั้นถ้ามีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจเงี้ยก็จะแบบเออเซนซิทีฟแล้วก็เศร้าๆไปโกรธงอนเสียใจอะไรได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบไม่ดีกับสุขภาพจิตเนาะแล้วก็ไม่ดีกับเรื่องของงานแล้วก็หรือว่าสำหรับคนที่เรียนอะไรเงี้ย ก็เราก็เลยไปหาวิธีที่จะช่วยลดอาการพวกนี้ ถามว่าเราเป็นไหมเราก็เป็น เออ เราก็เลยไปหาวิธีการที่จะช่วยดูแลตัวเองนะคะ ทำให้เราสุขภาพจิตนะคะ อยู่ในระดับที่โอเคนะคะ แล้วก็เพื่อที่ว่าประสิทธิภาพในการทำงานของการเรียนของเรานั้นจะได้ไม่ตกไปค่ะ อืม เราก็ไปหาอ่านมานะคะ จากหลายๆที่ แล้วก็จากคำแนะนำของคนสวีเดนเอง แล้วก็จากการที่ได้ทดลองทำเองนะคะ ก็ต่อไปนี้ก็จะเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองนะคะ พอเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเราจะดูแลสุขภาพของเรายังไงกันบ้างนะคะ ก็เริ่มด้วยข้อแรกเลยพอ เข้าฤดูใบไม้ ร่วงนะคะ ต้นฤดูเลย พอมันเริ่มเย็นลงแบบ แดดน้อยลงเริ่มเย็นลงเนี้ยเราก็ไปหาวิตามินมาทานค่ะ วิตามินที่เราทานก็คือวิตามินรวมสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วนสำหรับคุณผู้ชายเนี้ยเขาก็มี นะคะ ก็ ไปซื้อมาทานแต่ก่อนเลยที่แรกเลยเราทานครั้งละหนึ่งเม็ด แต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่สดชื่นกระปรี้กระเป๋าเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วปีต่อมาเรา ก็เลยไปคุยกับเภสัชกรว่าเฮ้ยทำไมปีนี้เราเหนื่อยง่ายกว่าเดิมเรารู้สึกเครียดกว่าเดิมอะไรเงี้ยเรารู้สึกหดหู่กว่าเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงาน หนักมากขึ้นหรือไงแล้วเราจะกินซื้อ ซื้อวิตามินดีมากินเพิ่มได้ไหมแล้วเพราะว่าวิตามินดีมีส่วนทำให้ ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ เราก็เลย ไปคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นหรอกถ้าเกิดเธอกินวิตามินดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นวิตามินดีล้วนๆซึ่งปริมาณมันไปบวกกับวิตามินรวมที่เธอกินแล้วมันจะเกินเราก็ถามว่าถ้าเกินแล้วเป็นอะไรไหมเขาบอกไม่เป็นอะไรหรอกมันก็ ก็จะแค่ขับปล่อยออกทางฉี่แต่ว่า มันก็แพงอะไรเงี้ยเธอจะทำแบบนั้นไปทำไมอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาดูดูให้แล้วบอกว่างั้นเธอเอาอย่างนี้สิเธอกินวิตามินรวมสำหรับผู้หญิงสองเม็ดแล้วกันปริมาณมันน่าจะโอเค แล้วก็ดีขึ้นเราก็เลยทำตามก็ ผลออกมาก็โอเคค่ะเป็นที่น่าพอใจแล้ว เราก็เลยทำมาอย่างนั้นโดยตลอดนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็วิธีการต่อไปก็คือ อย่างสมมติว่าเราไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือเนี้ยเราก็อยู่ในตึกในอาคารตลอดทั้งวันใช่ไหมบางทีก็หลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะก็ควรที่จะออกไปเดินสูดอากาศข้างนอกบ้างถึงแม้ว่ามันจะหนาวอะไรเงี้ยค่ะลมอาจจะแรงนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าวันไหน ฝนไม่ตกอะไรเงี้ยก็ควรที่จะเดินไปสูดอากาศบ้างนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ ขยับเขยื้อนร่างกายนะคะเหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยเพราะว่าการขยับเขยื้อนร่างกายออกกำลังกายเนี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้รับอากาศสดชื่นได้รับ ลมแล้ววันไหนถ้าแดดออกอะไรเงี้ยค่ะควรอย่างมากค่ะที่จะออกไปเดินหรือไปนั่งรับแสงแดดนะคะถึงแม้มันจะหนาวก็ก็ตามแต่ค่ะเพราะว่า แสงแดดความสว่างนะคะทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นได้ แล้วก็วันไหนลองสังเกตดูถ้าแดดออกอะไรเงี้ยคนสวีเดนจะแบบออกมานั่งอาบแดดนั่งอะไร นั่งถึงแม้มันจะหนาวเขาก็จะมานั่งอาบแดดเพราะว่าจากแสงแดดนะคะมันจะทำให้เราได้รับวิตามินดีถึงแม้ว่ามันจะ แต่เราไม่แน่ใจว่าวิตามินดีที่ได้จากแสงแดด ในหน้าหนาวแบบนี้มันจะเยอะหรือเพียง เยอะแค่ไหนนะคะแต่ที่สำคัญก็คือจากประสบการณ์ของเราเองพอเรามานั่งอาบแดดหรือมานั่งข้างนอกเนี่ยรู้สึกสดชื่น เอ่อ กระปรี้กระเป๋ามากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้นั่งพักผ่อนผ่อนคลายด้วยอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่บางทีเราก็ออกไปกับแฟนได้นั่งพูดคุยกันได้ทำเหมือนทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากแล้วก็คลายแล้วก็วางจากความเครียดอาจจะเรื่องเรียนเรื่องทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ยังไงก็ลองทำดู อาจจะเป็นช่วงกินข้าวกลางวันอ่ะกินข้าวเสร็จสักพักหนึ่งออกไปเดินเดินอาจจะรอบตึกอะไรเงี้ยออกมายืนข้างนอกสักหน่อยนึงนะคะแล้วก็ เข้าไปหรือว่าคนที่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ออกมาเดินเดินรอบๆหมู่บ้านรอบๆบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็หรือไม่ก็ปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็กลับบ้าน มันจะช่วยทำให้เราสุขภาพจิตดีขึ้นด้วย ค่ะต่อไปนะคะก็ถือเป็นเทคนิคอันนี้ เออ เป็นเรารู้มาจากคนสวีเดนนะคะเขาบอกว่า ในช่วงนี้มันจะมืดมืดครึมๆอะไรเงี้ยก็ เปิดไฟให้สว่างนะคะ บางคนก็บอกเคยบอกแล้วว่าเปิดไฟเราเอาสองหน้าเพื่อแบบให้รู้สึกว่าร่างกายเราได้รับปริมาณแสงที่เยอะๆอะไรเงี้ยมันจะช่วยทำให้เรา รู้สึกดีขึ้น นะคะหรือหรือถ้าไม่เราแต่ว่าเรารู้สึกแปลกๆมาเปิดไฟสองหน้าเราไม่ใช่ผู้ต้องหานะแบบเออจะมาสอบสวนอะไรเรา เขาก็เลยบอกเราก็เลยแบบโอเคเปิดไฟรอบๆบ้านอะไรเงี้ยเปิดให้สว่างเพียงพอแล้วก็บางคนก็จะแบบคนสวีเดนจะชอบจุดเทียนสังเกตดูในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย สักพักนึงพอมืดๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเชิง มีที่ใส่เทียนมาขายมีเทียนสารพัดแบบเทียนหอมอะไรเงี้ยมาขายเยอะแยะมากมาย อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะจุดในตามประเพณีเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ประเพณีความเชื่อ ก่อนที่จะถึงคริสต์มาสด้วยอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไฟที่จุดรอบๆบ้านเนี่ยมันช่วยทำให้เรารู้สึกเออรู้สึกดีอะแสงเทียนนึกออกไหมมันแบบทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกดีโรแมนติกรู้สึกมีความสุขบางคนก็ชอบมองแสงเทียนแสงไฟอะไรเงี้ยแล้วมันมีความสุขอะค่ะ เขาก็ เอามาจุดรอบๆบ้านแต่ยังไงก็ควรระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าบ้านไหนมีลูกก็ควรที่จะ เอ่อวางให้พ้นมือเด็กหรือเลือกในแบบที่มันเสี่ยงอันตรายน้อยหน่อยอะค่ะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่า อันนี้ก็เหมือนกับที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้มันอาจจะซ้ำกันนิดนึงเขาบอกว่าถ้าไปทำงานหรือไปเรียนเนี่ยเวลาพักเบรกก็พยายามออกมาเดินนอกห้องหรือไม่ก็ ออกไปเดินข้างนอกสูดอากาศเย็นๆรับบรรยากาศอะไรเงี้ยแต่ทำให้เราช่วยช่วยให้เราสดชื่นได้แล้วก็เราได้ขยับเคียงขยับแข้งขาด้วยนะคะมันก็ดีกับร่างกายทำให้เราสมองปลอดโปร่งเพราะว่าเราเราอยู่ในห้องเนี้ยอากาศมันอาจจะแบบอบอ้าวเขาเรียกอะไรอะอากาศมันแบบ อาจจะแบบไม่สดชื่นเท่าข้างนอกอะไรเงี้ยอากาศมัน ข้างในห้องนะนะคะในตึกอะไรเงี้ยก็ ออกมาเดินเล่น เดินไปเดินมาสักห้านาทีก็ได้หรือออกมายืนข้างนอกอะไรเงี้ยทำ มันดียังไงก็คือถ้าเรานั่งทำงานหรือนั่งเรียนเงี้ยเราก็นั่งอยู่กับที่บางทีนั่งแบบหลายๆชั่วโมงเงี้ย การนั่งนานๆอะไรเงี้ยมันไม่ดีใช่ไหมคะบางทีจะทำให้เราเมื่อยขาปวดหลังแล้วก็เมื่อยแขนแล้วถ้าเราทำแบบนี้แบบไปนานๆอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเกิดมีปัญหาที่หลังหรือที่ขาได้นะคะเพราะว่าอากาศบางทีอากาศเย็นเงี้ยกล้ามเนื้อเราก็จะเกร็งตัวแล้วแบบอยู่ในท่าเดิมนานๆอะไรเงี้ยไปไปมาๆเราอาจจะเป็น อ่าอย่างเช่นนักสแปร์คนที่สวีเดนชอบเป็นก็คือมันจะปวดที่คอที่หลังอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเกิดจากการที่นั่งหรือนอนทับ ท่าเดิมนานๆอะไรเงี้ย อืมก็ขยับแข้งขยับขาได้สูดอากาศสดชื่นสมองปลอดโปร่งแล้วก็ดีกับกล้ามเนื้อแล้วก็ร่างกายของเราด้วยนะคะเพื่อป้องกันโรคที่จะตามมาที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่หลังและไหล่และคอนะคะ ค่ะต่อไปเทคนิคต่อไปก็คือ การหาผลไม้และผักมาทานให้เยอะๆกว่าเดิมนะคะผลไม้สดหรือผลไม้ที่มีกลิ่นหอมๆนะคะอย่างเช่นยุ้ยก็จะชอบกินส้มมากเวลา แกะส้มกินอะไรเงี้ยก็ชอบจะนั่งดมกลิ่นแบบว่าแบบอืมมันมีความสุขอะถามว่าหน้าร้อนเรากินส้มไหมเราไม่ค่อยกินอะเราไม่ค่อยอยาก แล้วอีกอย่างซึ่งก็ไม่ค่อยมันก็มีขายนะแต่เราไม่อยากแต่แบบ พอเข้าพอมืดๆเขารู้สึกสู่ฤดูใบไม้ร่วงเงี้ยมันแบบมันเห็นแล้วมันอยากอะแล้วมันแบบรู้สึกกินแล้วรู้สึกดีเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะกลิ่นเพราะว่ากลิ่นส้มมันเป็น อ่าเขาเรียกอะไรอโรมาเทอราพีได้ด้วย แต่ก่อน นี้เราก็จะกินแอปเปิล อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบกินมากก็คือแอปเปิลสีเขียวที่มัน เขียวแล้วมันออกเปรี้ยวๆอะค่ะเขียวปี๋เลยอะ อืมเราชอบกลิ่นบางทีก็แบบนั่งดมๆแล้วก็กินแล้วแบบเคยไปอ่านมาแอปเปิลสีเขียวมันช่วยทำให้เราสุขภาพ ช่วยทำให้เราผ่อนคลายอ่ะ อืมมีผลต่อสุขภาพจิตของเราอะไรเงี้ยเราชอบมากเลยแบบหั่นเป็นชิ้นเป็นแบบลูกเต๋าอะไรเงี้ยแล้วเอามาคลุกน้ำตาลพริก แล้วก็ หยอดน้ำปลาหน่อยนึงแล้วก็คลุกๆแล้วก็กินโอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลค่ะชอบมาก แล้วกินแล้วรู้สึกสดชื่นเพราะความเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นของมันด้วย อืมแล้วอย่างที่เราชอบกินก็คือมะม่วงไม่ว่าจะเป็นมะม่วงดิบหรือมะม่วงสุกเราชอบมาก อร่อยดีแล้วก็ทั้งกลิ่นอะไร ค่ะก็ใครชอบผลไม้ชนิดไหนชอบผักชนิดไหนก็ลองไปซื้อมาหากินเพราะว่า ผักผลไม้เงี้ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมีวิตามิน มีคุณค่าต่อร่างกายแล้วก็มีพวกเส้นใยอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีมาจากภายในด้วยนะคะมันถ้าสุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดีตามกันไปด้วยใช่ไหมล่ะอืม สำหรับใครที่ไม่ชอบกินผักผลไม้นะคะก็แนะนำว่าให้ หาวิตามิน เป็นเม็ดมาทานนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีลูกอะไรเงี้ยค่ะลูกตัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็ลองไปปรึกษาเภสัชกรดูค่ะว่า เขา มีวิตามิน สำหรับเด็กหรือเปล่านะคะเคยได้ยินเหมือนกันเด็กประมาณสิบขวบหรือสิบสาม สิบสี่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่าเออทำไม ตอนนี้หนูรู้สึกแบบปวดหัวรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกไม่กระปรี้กระเป๋าไม่พร้อมจะเรียนเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เคยแนะนำให้เขาไปลองหาวิตามินดูแต่ว่าก็ไม่ได้ถามไม่ได้ กันอีกนะคะว่า เออกินแล้วเป็นอะไรยังไงเพราะว่าเราก็เคยเป็นมาก่อนตอนที่เรามาอยู่แรกๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออเราไม่สดชื่นเราไม่อะไรเลยเราจะแบบหงุดหงิดง่ายอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบหงอยๆอะไรเงี้ยพอดีว่าอืมเรามีเพื่อนที่เขามาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วไงแล้วทีนี้เขาเห็นอาการเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยแกเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไปหาซื้ออย่างนี้มากินไหมฉันก็เคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็แนะนำกันเราก็เลยเริ่มทำมาแล้วก็มันก็ดีอะค่ะก็เลย เอ่อเอามาปรับทำกับตัวเองก็เลยอยากจะแนะนำให้ ท่านอื่นๆนะคะได้รับทราบกันด้วยแต่หลายคนอาจจะทราบแล้วก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะคะว่าเออทำแล้วมันก็ได้ผลจริงมันแบบว่าไม่ใช่ว่าเออเขา เอามาพูดพูดกัน ค่ะข้อแนะนำต่อไปนะคะเขาก็บอกว่าหาโอกาสไปออกกำลังกายบ้างค่ะเพราะว่า จะทำให้เราได้ขยับแข้งขยับขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะก็การออกกำลังกายก็ดีต่อสุขภาพร่างกายช่วยสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะคะ ก็ สำหรับยุ้ยเองมีเวลาน้อยทำงานเยอะบางทีต้องทำงานตอนเย็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไปยิมไปออกกำลังกายและอย่างไม่ชอบไปยิมอ่ะไม่ชอบไปแบบห้องในห้องที่แบบคนเยอะๆแล้วก็แบบผู้คนพลุกพล่านแล้วก็แบบมันเป็นห้อง ปิดอับๆอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่ อืมเราก็จะออกกำลังกายเองที่บ้านทำแบบว่าโยคะอะไรเงี้ยค่ะทำท่าง่ายๆก่อนสำหรับคนเริ่มต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆทำท่าอื่นก็ฝึกเองดูจากใน YouTube บ้างใน เอ่อเว็บไซต์บ้างว่ามีท่าอะไรบ้างที่ช่วยอย่างเช่นสมมติเรา มีปัญหาที่หลังกับที่ขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน้นในส่วนนั้นนิดนึงเพราะว่าแต่ก่อนนี้เราเรียนเยอะแล้วเรานั่งหน้าคอมเยอะแล้วเราก็มีปัญหาที่ ไหล่สะบักซ้ายแล้วก็ที่หลังกับที่ขา ก็คือมันปวดเมื่อยง่ายอะค่ะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงพออากาศเย็นเนี้ยเราก็จะรู้สึกแบบตึงๆที่หลังที่ขาแล้วก็จะปวดเมื่อยง่าย เราก็เลยทำโยคะอยู่ที่บ้านทำแบบเปิดเพลงเบาๆแล้วก็บรรยากาศสบายๆเนาะอยู่บ้านเงียบๆเออแล้วก็ทำท่าต่างๆไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบไปยิมก็ควรจะไปค่ะเพราะแล้วยิมบางที่มันจะมีอะไรอะซาวน่าอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกัน เนาะแล้วก็ส่วนใครที่ไม่ชอบก็อาจจะไปเดินรอบๆเดินไปทั่วๆค่ะการเดินก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเหมือนกันค่ะเดิน เอ่อไปเรื่อยๆได้รับ อากาศสดชื่นแล้วก็ได้กินลมชมวิวไปด้วยหรือไม่ก็ชวนคนที่บ้านเดินไปคุยไปกระหนุงกระหนิงเนี้ยค่ะก็ มีความสุขไปอีกแบบนึงค่ะ